สวัสดีค่ะ พบกับ Zabzaa พาเที่ยวเช่นเคยนะคะ ตอนนี้นะคะไหมอยู่ที่รัตนบุรีจันทบุรีโฮมสเตย์ค่ะ เดี๋ยวไหมจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมห้องพักที่นี่กันนะคะ ตามไหมมาเลยค่ะ สำหรับห้องพักที่นี่นะคะ ก็เริ่มต้นตั้งแต่ 3 ท่านขึ้นไปค่ะสำหรับลูกค้าที่มาท่านเดียวก็ต้องจองห้องที่พักตั้งแต่ 3 ท่านขึ้นไปนะคะ มี 3 ท่าน 4 ท่าน 5 ท่าน 6 ท่าน แล้วก็สูงสุดนะคะ พักได้สูงสุดห้องนึงก็ 11 ท่านเลยค่ะ สำหรับตารางห้องพักที่นี่นะคะ เราเข้ามาเช็คอินที่นี่ช่วงบ่ายโมงค่ะ หลังจากที่เราเช็คอินเสร็จเรียบร้อยนะคะ พนักงานเขาก็จะมีสายรัดข้อมือให้เรานี่นะคะ wristband ค่ะ แล้วก็มีคูปองกาแฟให้คนละ1ชุดนะคะ แล้วก็กุญแจห้องพักค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาพักผ่อนที่ห้องพักนะคะ ประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ 2 ชั่วโมงเสร็จแล้วช่วงบ่าย3นะคะ เราก็มีกิจกรรมไปล่องแพเปียกกันค่ะสำหรับช่วงเวลาที่ล่องแพเปียกนะคะ เราใช้เวลาไปกลับอยู่ประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ เราไปชมเหยี่ยวแดงกันนะคะค่ะ หลังจากที่เราไปล่องแพกลับมานะคะ เรามาพักผ่อนอีกประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ หลังจากนั้นเราก็เตรียมตัวนะคะ ไปทานอาหารบุฟเฟ่ค่ะ อาหารบุฟเฟ่ที่นี่นะคะ เริ่มตั้งแต่ 6 โมงเย็นจนถึง 4 ทุ่มค่ะ บรรยากาศที่นี่ชิลมากๆเลยค่ะ ส่วนอาหารเย็นนะคะ เป็นอาหารทะเลบุฟเฟ่แบบทานไม่อั้นค่ะ มีปูตัวใหญ่ๆ แล้วก็กุ้งตัวใหญ่ๆ บริการเรานะคะ เราสามารถสั่งทานได้เรื่อยๆค่ะ และที่สำคัญนะคะ ที่นี่นะคะของใช้ส่วนตัวเราอะค่ะ เราต้องนำมาเองนะคะ อย่างเช่น สบู่ ยาสีฟัน ไม้แปรงฟัน แล้วก็ผ้าเช็ดตัวนะคะ เราต้องนำมาเองค่ะ สุดคุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับเด็กนะคะ1ขวบถึง4ขวบนะคะเขาไม่คิดตังค่ะส่วนเด็กที่อายุ6ขวบจนถึง11ขวบนะคะที่นี่คิดละหัวละ600บาทค่ะส่วนผู้ใหญ่ก็หัวละ 1,700 บาทนะคะวันนี้เราก็มาพักกันหลายคนเลยค่ะส่วนน้ำตรงนี้นะคะเขาไม่ให้ลงเล่นนะคะเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวที่นี่ค่ะ
รัตนบุรี จันทบุรี โฮมสเตย์ สถานที่แห่งนี้ได้ถอดไอเดียจากนักสร้างเมืองในจินตนาการ สู่สถาปัตยกรรมเมืองที่นำมาพัฒนาพื้นที่จากนากุ้งร้าง สู่ความงดงามสุดอลังการของงานไม้ และกลิ่นอายของวัฒนธรรมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว แฝงมนต์เสน่ห์ของชาวพุทธในอีกมุมหนึ่งค่ะ ก้าวแรกที่ใหม่ได้เดินเข้ามา ก็รู้สึกได้ถึงความสงบ อบอุ่น ความงดงามของสถาปัตยกรรมที่นี่ จนอดใจไม่ได้ ต้องรีบหยิบกล้องเก็บภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆเลยค่ะ ส่วนนักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมา ก็สามารถแวะมาถ่ายรูปหรือแวะมาชิมกาแฟกับเค้กอร่อยๆ ทางโซนด้านหน้าทางเข้าได้เลยค่ะ หลังจากเราได้เก็บภาพสวยๆกันอย่างสนุกสนานแล้ว บ่าย 3ก็ได้เวลาไปล่องแพเปียกชมเหยี่ยวแดงกันต่อเลยค่ะ ท่าขึ้นลงแพนั้นอยู่ในโซนเดียวกับที่พักของเราเลยค่ะ สะดวกสบายเดินไม่กี่ก้าวก็ถึงแพ เมื่อเราใส่เสื้อชูชีพพร้อมแล้ว ก็ลุยไปชมธรรมชาติในคลองใหญ่ที่เชื่อมต่อกับทะเล ผ่านป่าโกงกางอันอุดมสมบูรณ์มากค่ะ ระหว่างเดินทางไปชมเหยี่ยวแดงนั้น ทางทีมงานก็จะเปิดเพลงแดนซ์อย่างสนุกสนาน สร้างความบันเทิงคึกคักให้นักท่องเที่ยวตลอดการเดินทางเลยค่ะ แพลำหนึ่งสามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้ถึง 50 ท่านเลยค่ะ เหมาะที่จะมาท่องเที่ยวกันเป็นแบบครอบครัว กลุ่มเพื่อนฝูง หรือกลุ่มคณะขนาดใหญ่ก็ได้ค่ะ เมื่อถึงจุดชมเหยี่ยวแดง จุดนี้จะเป็นเวิ้งกว้าง ทางทีมงานจะจอดแพให้เราถ่ายรูป หรือเล่นน้ำตามอัธยาศัย ประมาณ 20 นาทีก่อนเดินทางกลับค่ะ หลังจากที่เราได้เพลิดเพลินกับการชมเหยี่ยวแดง หรือเล่นน้ำแล้ว ก็ได้เวลาเดินทางกลับที่พักแล้วค่ะ ระหว่างทางกลับเราก็จะเห็นวิถีชีวิตของชาวประมง และการเลี้ยงหอยนางรมไปด้วยค่ะ เมื่อเรากลับมาถึงก็ยังพอมีเวลาพักผ่อนตามอัธยาศัย และเตรียมตัวไปกินอาหารทะเลกันค่ะ
ส่วนไฮไลท์ของที่นี่ที่ไหมอยากแนะนำเพื่อนๆนะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ อาคารด้านหลังใหม่นะคะ อาคารนี้นะคะ 11 ชั้นค่ะ ซึ่งเป็นจุดเด่นของที่นี่เลยนะคะ นักท่องเที่ยวก็จะมาถ่ายรูปที่นี่กันเยอะมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้วนะคะ แสงไฟก็เริ่มจะเปิดทั่วแล้วนะคะ เพื่อนๆ สวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลา6 โมงกว่าแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารบุฟเฟ่กันนะคะ อาหารบุฟเฟ่ทะเลที่นี่นะคะ ทานได้ไม่อั้นเลยค่ะ เดี๋ยวตามไหมมาเลยนะคะ
อาหารมื้อเย็นแบบเติมไม่อั้นนี้ เน้นอาหารทะเลเป็นหลักค่ะ จัดเป็นชุดลงโต๊ะ เราสามารถเรียกพนักงานมาเติมได้ไม่อั้น จนกว่าลูกค้าจะอิ่มเลยค่ะ ส่วนน้ำแข็ง เครื่องดื่ม ซอฟต์ดริงก์ ก็สามารถบริการตัวเองได้ตลอดเวลา แบบเต็มอิ่มกันไปเลยค่ะ ช่วงเวลาอาหารมื้อเย็น เริ่มตั้งแต่ 6 โมงเย็น จนถึง 4 ทุ่ม ยาวๆกันไปเลยค่ะ ระหว่างนั่งทานอาหาร ก็จะมีนักร้องมาขับกล่อมบทเพลงเพราะๆให้เราฟังด้วยค่ะ หรือใครอยากขึ้นเวทีร้องเองก็ได้นะคะ
หลังจากที่เราทานอาหารทะเลบุฟเฟ่ที่นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไหมก็มาถ่ายรูปนะคะ เก็บภาพสวยๆด้านหลังนี้นะคะ ด้านหลังอาคาร 11 ชั้นค่ะ บรรยากาศที่นี่นะคะ กลางคืนมาสวยมากๆเลยค่ะ ไหมอยากให้เพื่อนๆมาสัมผัสบรรยากาศที่นี่จังเลยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ อาหารทะเลที่นี่นะคะ รสชาติสุดยอดมากๆเลยค่ะ ทานได้ไม่อั้นนะคะ วันนี้ไหมรู้สึกอิ่มมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ฝันดีนะคะ Good night ค่ะ บ๊ายบาย